มีเลขแดงกันว่าถ้ามีผมก็ทาเอาสี
ครับ
ขึ้นเป็นสีแดงนี่
นี่ โอ้ครับคือเลขตัวนี้เลย
เส้นมันยังเหลืออยู่ นี่เลขตัวนี้แหละไหนใส่ละอยู่ใส่เราหนึ่งโอ้นี่
นี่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 
นี่เป็นเลขตัวนี้นี่
เลขฮะ เป็นเลขห้า
นี่5กับ6กับ9นี่
โอ
เป็นสีแล้วพอดี
้ ครับ
ผมมาฝันว่าวันพระน่ะผมสวดมนต์แล้วเห็นปะพ่อใหญ่คนก็มาย้ำให้ตัวนี้เราเขียนให้ตัวนี้สองตัวนี่เลขลางเด้อเราว่า
ครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมเดินทางมาตามตัวเลขนะครับกับอาจารย์ไพรินทร์นะครับคนฝันแม่นเนาะงวดนี้บอกว่าอาจารย์ไพรินทร์มั่นใจเลยนะครับสำหรับตัวเลขที่ให้เลขความฝันนะครับ เห็นคุณปู่นะครับมาเข้าฝันบอกให้อาจารย์ไพรินทร์ได้เลข2ตัว3ตัวแล้วก็พร้อมทั้งเลขธูปด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ไพรินทร์ฝันแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับไปเข้าไปหาอาจารย์ไพรินทร์กันที่บ้านนะครับคุณผู้ชมไปเข้าไปกันเลย
สวัสดีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดี
ไพรินทร์
สวัสดีครับ
ครับครับผมครับผม
คนฝันแม่นนะครับผม
ครับ
เมื่อนี้เดินทางมาหาอาจารย์หอดบ้านหอดซอง
ครับ
เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอาจารย์ไพรินทร์เป็นคนที่ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ นะครับผมที่ผ่านมานี่ติดตามอาจารย์ไพรินทร์ตลอด
ครับ
นะครับผม เมื่อนี้ก็ว่าจะมาหาแนวทางนำอาจารย์เนาะครับเนอกเกี่ยวกับความฝันความแม่นของอาจารย์เพิ่นนะครับ
บ่อยากซื้อน้ำล่ะ
ครับผม
มันบ่คือแต่ก่อนถ้ากันแต่ก่อนเว้ยโดดคุบเลยเด้นั้น คือแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้คันสิซื้อปั๊บยันผิดคำที่ว่า
อืม
ไปบอกกับเพิ่นน่ะนะ
ครับ
บอกกับที่องค์พ่อองค์ปู่องค์ย่านะว่าผมสิเซาซื้อแต่ผมออกได้
อืม ครับ
อืม
แต่ผมเซาซื้อเด้อเลขเพราะว่าตะกี้ผมซื้อหลายมันบ่ล่ะ
ครับผม
เอาผมเอาเรื่องตะกี้เนาะเอาย้อนหลังเรื่องตะกี้เนี่ยผมซื้อแล้วมันก็ค่อยได้
ครับ อืม
อืม
เจ้าเชื่อบ่ล่ะ
ครับ
812ผมซื้อ70,000น่ะ
โอ้
โอ้
ตัวเดียวไปเสื้อถามเขาเจ้าอะ
ตัวเดียวเลย
อืม
เงินผม600,000เกือบหมดบ่ยัง บ่ได้
มันใจแห้งมันใจแห้งหมดตัวนั้น
บ่ว่าเลขนั้นเป็นเลขของพระอาจารย์
อืม
มันใจแห้งซื้อตัวเดียว70,000
จดมาสามตัวเด้
โอ้
อืม
เลขสามตัว
สามตัว343น่ะ
ครับ
343 70,000
70,000ผมซื้อแสนกว่า
อืม
โอ
สองอย่างนั่น
้ ครับผม
เลขแสดงว่าได้มา
แต่ตอนแรกตอนพระอาจารย์อยู่นำอยู่นี่ผมไปเอามาจากทางบ้านเดียวกันนะทางบ้านสนองคนนะ
ครับ
อืม
เพิ่นเอามาแล้วบัดนี้ พวกพื้นเราเนี่ยเอามาแล้ว ช่วงนั้นมันเข้าพรรษาบ่ทัน พอดีเลยก็เอาเหล้ามาอยู่ในศาลานี่แหละครับพ่อใหญ่นี่แหละ
อืม ครับ
ครับผม
ตอนสมัยนั้นผมเป็นคนซอยก็ กับคนนี่แหละคนเป็นผู้ใหญ่ ผม
ครับผม
อืม
ก็เอามาแล้วผมก็ไปอยู่น้ำเหล้านะอยู่นี่ศาลานี่แหละบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
อืม
ให้งวดแรกนี่เป๊ะเลยงวดสองเป๊ะ
ครับ
ผมมีคนเสือได้ขนาดผมบอกซื้อแล้วยังมาเสือได้
ครับ
แล้วว่าอาจารย์ไผเสียให้เลขมันพอปานนั้นก็ให้ตัวเดียวเลยเด้ไปเอาของเป็นแสงสี่แล้ว
อืม โอ
อื้ม
เพราะว่าเพิ่นเอิ้นผมพี่อ้ายเนาะว่าพี่อ้ายได้แล้วได้เหรอได้ตัวใดนี่ตัวนี้ล่ะเนาะ
ครับ
เราเอาไม้เอามีดอิโต้นี่ไปบะต้นไม้ไว้เลยว่าแม่นบ่อย่าไปไว้บาปได้เป็นพระ เราให้มาก็เป๊ะเลยตัวเดียวโคโลเลย
อืม อืม
ผมจำได้หมดเลยแล้วถูกสี่งวดนั่นน่ะ
อืม
งวดแรกให้ผม665
ครับผม
อืม
งวดแรกก็เป๊ะเลย
ครับ
ตอนนั้นผมไถนาอยู่ ผมถือ
ครับ
300กับแบ่งให้เราใส่ งวดที่สอง58อันนี้ถือ 500
อืม อืม
อืม
งวดที่สามบัดนี้
ครับ
งวดที่สามผมถือ7,300
อืม
ถือ7,300ได้นั้น
ครับ
ครับ
งวดที่สามอันนั้น8ก็ให้มาเลขสามตัวมา812เลขมันออก912ผมถือสองตัวนี่
อืม
อืม
7,300งวดที่สี่ ตัวนี้ บักหนักเลย เงินที่ได้มานั่น
<chuckles> ครับ
อืม
เปิดอาลาดเลย
ทุ่มเสียหารเลย อืม
ผมไปซื้อฮอตอำเภอพยัคฆ์พุ่นก็ผมวิสัยไปฮอดหนองบัวลำพูพุ่นน่ะผมไปกับพระอาจารย์ไป
อืม ครับ
อ๋อ
ซื้อ
ครับ
มองได้คือทำเจ้ามือน้อยๆธรรมดาผมบ่แนมเด้ผมไปแนมบักตกเจ้ามือนี่มีรถมีเรือหลายๆนะ
ครับ
อืมอืม
อืม
รถปกรถแมคโครรถดำจังซี่ผมมักมันไปซื้ออัดเลยเด้ผม
อืม
อัดจนบ่หงายท้องเจ้าของน่ะ
หงายท้องเจ้าของ
<chuckles>
โอ้จนว่าผมว่าโอ้ผมเลยมายกมือไหว้ตอนหลังบ้านหลังนี้ยังทันมีบ้าน
ครับ
ครับผม
อยู่บางนี้
อืม
ครับผม
บ้านหลังน้อยๆอยู่นี่บ้านหลังตึกอยู่นี่หน่อยนึง
ครับ
ผมก็ยกมือไหว้ว่า ผมสิเซาซื้อ
อืม
เป็นยังเซาซื้อ ลูกสาวก็เรียนสองคนเนาะ
อืม
เขาปริญญาหมดสุคนเฮ็ดจังไดบัดนี้ก็ต้องเศร้าต้องพักที
ครับ ครับ
ย่านบ่มีเงินส่งให้ลูกเรียนจบมานะ
อืม ครับผม
อืม
ย่านคือกันเด้
ครับผม
เลยก็ตั้งแต่นั้นมาก็เศร้ามา
นั่นก็คือความเก่าความหลังเนาะครับเนาะตอนที่เคยมีโชคมีลาภ
ทำแล้ว อันมา
นะครับแนวทาง
งวดนี้เนาะงวด1 เมษาเนาะ
ครับ
เนาะคือถอน1 เมษาอันคลิปก่อนออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ผมมั่นใจสองโตแห้ง
มั่นใจส่วนตัวเป็นตัวนี้เป็นเลขมาจากไสครับเลขจาก
ครับ
เลขที่ว่า
พ่อใหญ่ที่อยู่นาคือเก่าบ่ครับ
เลขพ่อใหญ่นั่นแหละพ่อใหญ่
เลขพ่อใหญ่
อืม
ดำนั่นแหละ
พ่อใหญ่ดำเลาชื่อพ่อใหญ่ดำบ่ครับ
พ่อใหญ่ดำคำผ้านั่นแหละ
พ่อใหญ่ดำคำพา
ที่ว่าผมจุดอยู่นี่เห็นบ่ที่ถ่ายรูป
ยังใส่คำว่าคำผ้า
อืม
เล่าเป็นคนดำคำผ้า
นามสกุลบ่
นามสกุลเล่า
อ
อ๋อ๋
อ
ก็เลยได้พ่อใหญ่ดำคำพา
ลายพ่อใหญ่ดำคำผ้า
ครับผม
แต่กี้เล่าซื้อจริงแล้วเลยนี่
อืม
ตอนสมัยพระอาจารย์มาอยู่น้ำนี่เล่าซื้อพ่อใหญ่เมือง
ไปเมือง
พ่อใหญ่เมือง
พ่อใหญ่เมืองเป็
คำผ้าคือกัน
นแม่เนาะเป็นพอ อันพอแม่เฒ่าผมอะนะ
อืมอืม
เราตายไปวันนี้เราไปอยู่หัน
อืม ครับผม
บาดนี้ ก็มองนี่บ้านซองลองลือเขาก็ลือมัดทิมมัด
ครับ
บัดเราหนีไปบัดนี้พระอาจารย์ก็หนีไปอยู่ปุ่นขอนแก่น
อืม
ตอนสมัยนั้นมันดังแห้ง เราตั้งคนตั้งหนีไปเล่ากับบัดนี้บ้านก็ไม่มีอยู่
อืม ครับ
บัดนี้เลยเราไปเปลี่ยนชื่อเล่า
ครับ
เรา เขาฝันผมอยู่หน้าตะกี้นะผมอยู่นอนอยู่หน้านะที่ว่าต้นยูคานั่นแหละ
อืม
ครับผม
นอนนะเขาฝันผมกองเว้นแสกๆนะ
อืม
อืม
เราว่าผมเลยถามซื้อว่าเจ้าซื้อจังไดพ่อใหญ่เราก็บ่บอก แล้วเมื่อหลังก็จะมาบอกมึงอยู่เฮียนแล้วว่า
อืม
อืม
ผมเลยก็มาบอกผมอยู่เฮียนตอนที่มัน พาผมไปเอาเหล็กอยู่ต้นโพน่ะนะเห็นบ่ต้นโพ
ครับ
อืม
ต้นโพนั่นล่ะ
ต้นโพ
ต้นโพที่ของอาจารย์แซมน่ะเห็นบ่ไอ้สามโตนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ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 ครับครับครับ
ครับครับผม
นั่นล่ะ
อืม
ประวัติของเพิ่นนั่น
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็บอกผมอยู่ชุดนี้ว่ามันสิเข้าสองโตได้หลาแล้วว่า
อืมงวดนี้บ่ครับงวด
อืม
ครับงวดสิมานี่ล่ะที่ว่าผมถ่ายเห็นบ่ที่ผมถ่ายรูปไว้ว่ามันมีทั้ง6ทั้ง5ทั้ง9น่ะนะ
สิมานี่ อืม
ครับ
อืม
ที่แต่ว่าเอาธูปมาจากพระอาจารย์น่ะผมจุดแล้วมันมีเลขตัวนั้นล่ะ
อืม
อ๋อ
ที่ธูปเก้าดอกน่ะเป็นมันธูปสั้นเด้ธูปยาวเขามีเด้เก้าดอกนั่นน่ะ
อืมอืม
ธูปยาวเก้าดอก ครับผม
พอดีผมว่าสิไปเอาอีกเราว่าเรายังเดินตะดงเดียวว่าใกล้ๆสิเข้าพรรษาเราสิมาเราว่าซั่น
ครับ
อ๋อ
พอสิมาบ้าง
ครับผม
ผมไปเบิ่งแล้วอยู่วัดมันบ่เนาะมันว่าเดินตะดงอยู่ ใกล้ๆเข้าพรรษาเราสิมา
อืม
เลยพ่อใหญ่นี่ พอคืนพ่อใหญ่นี่
ครับ
เรามาตอมผมว่าเลขมันจะลง อยู่ตัวล่างนะเนาะ
อืม
อืม
เลขอะไรเห็นว่า
ลงอยู่ตัวล่าง
ตัวล่างไหนเราว่า
แสดงว่าให้เน้นล่างบ่ครับผม
เขาเน้นล่างเลยมีสองโต๊ะเน้นล่าง
อืม เป็นแนวทางนะครับ
อืม
FC ฟังเป็นแนวทางนะครับ
เขามีสองโต๊ะเน้นล่างเขามักแห้งเลยเราว่า
อื ม ครับ
เลขตัวนี้สิให้ได้เราว่า
อืมสิให้ตัวนี้เลย
กันว่าสิให้ประกันก็ได้เราว่าเราบอกนะคำเราบอกเรานะว่าเมื่อวันพระนะ
อืม
คือในความฝันเนาะ
เมื่อวันพระนะที่ผมสวดมนต์แล้วเลยนะ
ครับผม
ผมอธิษฐานให้เล่ามาขอผมนะ
โอ้แสดงว่าฝันนี่ฝันในวันพระแม่นบ่ครับ
วันพระนะผมเฮ็ดแล้วก็จนหลานผมตื่นเนาะจนหลานผม
อ๋อ ครับผม
ละเมอห้องให้เพราะว่าเห็นผีดำๆลอยไปลอยมาอยู่บนหัวนอนอนุ
อืม โอ
อืม
้
ไอ้คนตึงไอ้หลานชายเล็กๆน้อยๆนะ
วันพระเป็นวันที่แข็ง ครับ
ครับ
ประมาณตีหนึ่งน่ะมันละเมอนอนห้องอะไรผมก็สะดุ้งขึ้นมาก็คว้ามันเป็นหยัง
ครับ อืม
ฝันเห็นพระโอ้แค่ฝันเห็นคนแก่ดำๆลอยไปลอยมาบนหัวอนุขมอนุอยู่
อืม
อืม
คนก็นอนต่อไปนี่ผมก็แม่นเลยมาแท้ๆเลย
อืมคิดว่าเพิ่นต้องมาแท้
มาแท้ๆ ผมก็นอนลงไปนี้ลงไปปุ๊บบัดนี้แล้วก็ เล่ามาย้ำผมว่า <coughs> เลขมันจะเข้าตัวล่างนะทางนั้นก็ออกตัวล่างนะ
ๆอืม
ครับ
ย้ำเลยแล้วย้ำเลย
เราเลยว่าสิประกันให้ก็ได้เราว่าซั่นนะ
ครับ
คำบอกคือบอกคล้ายๆกันว่าคล้ายๆกับผมในหูบ่ฟาดดอกว่า สิประกันให้ก็ได้เราว่า
อืม
อืม
ครับผม
ผมว่าอย่าตัวผมเด้เป็นไงผมตัวผมเขาด่าหมู่เขาด่าผมได้ ล่างแน่นอนเลยเราว่าล่างเลยว่า
อืม
วันนี้ผมว่าตัวบนเด้ล่ะ ตัวบนก็สามตัวตัวนั้นเด้เราว่าตัวใดล่ะ
อืม
อืม
ตัวใดแต่บอกมาว่ะ
อืม
เดี๋ยวกูสิเขียนให้มึง
อืม
แล้วมึงสิเอาออกเลยบ่เลยว่ามึงสิ อดไว้เราว่าเราถามผมนะ
ครับ
ครับผม
ผมเลยว่าเอ้าก็บอกมาตรงๆเนาะผมกันบอกตรงๆผมก็ปล่อยที่อ่ะ ผมก็ให้กระเจ้าไปซื้อตัวเนาะ
อืม
คันว่า บ่ตรงผมก็บ่กล้าปล่อยได้
อืม
ผมก็สิปล่อยตัวล่างให้เจ้าได้ว่ะผมว่าสิ
ครับ
ครับ
ตรงอยู่ดอกเราว่า เลขตัวที่ล่างตัวนี้มันมีสองหางเอง
มีสองหาง
สองหางเอง
อืม
ครับ
เราเน้นให้พร้อมเลย
เน้นในรอบเลย
เลขความฝัน
เลขความฝันตัวนี้ก็
มักคักบ่
มักแห้งเลยเราโง่เราโง่จะใจผมขนาดเลยเหรอ
อ๋อ มั่นใจเลยอาจารย์ไพรินทร์
มันใจเลย เราโว้จน ผมว่า มันสิคือตอนช่วง953บ่ ไปไง
อืม
อีเราว่าเสื้อนาเราว่าเสื้อนาเราว่า
ครับผม
ผมเลยว่า มันแม่นบ่เนาะ หรือว่านอนกินหลายนอน กินหลายนอนฝันหลายบ่ในใจผมนะมันบ่แม่นนะวันพระนำเราสิมาตัวผมบ่อยู่ว่า
ครับ
เออว่าถ้าฝันวันพระนี่ของจริงเลยครับ
สินะ วันพระนำ
มักแม่นเนาะ
มื้อนั้นวันพระนำ
ครับมักแม่นครับฝันวันพระ
ผมเลยว่าเอ๊ะมันแม่นบ่วะ หรือเฮาละเมอบ่มันบ่แม่นนะเราก็เว้าอีหลีเด้มันก็สวดมนต์จนฮอด6 ทุ่มเนาะ แม่นแล้วล่ะผมว่า
แม่นแล้ว
แม่นล่ะ
ตัวนี้แล้วแท้
ตัวนี้แหละผมว่า
ตัวนี้ครับ
เรา
ๆตัวใดอาจารย์เอาไว้เลยเนาะ
ยังเขียนให้ผมเลยเรายังเขียนให้ผมอยู่เลย
บ่เขียนแบบใดเนาะ
เราก็เขียนเลขเลยให้ผมเลยเด้
บ่
อืมและ
แล้วก็ว่านี่แบบนี้
ในความฝันมันเขียนจั่งใดก็ไปเขียนใส่กระดาษอยู่บ่หรือเขียนเป็นภาษามือ
เขียนใส่กระดาษเลยเราเขียนใส่กระดาษให้ผมเลย
อ๋อ
แบบนี้นี่เมเดอร์นี่ตัวบนสามตัวตัวนี้เรา
ครับ
ซ้ำนั้นเองเลย
ครับผม
ไอ้ตัวที่ว่าจ้องทูนั่นเขาเอาตาจากตัวนั้นละมา
อืม
เป็นสองตัวนั่น
อันธูปนี่คือจั่งใดครับพอดีผมบ่ได้มาติดตามคลิปเนาะตอนนั้น
มันมีห้ามันมีหกมันมีเก้า
ธูปนี่จุดอยู่ในศาลทางหลังพ่อนี่แม่นบ่
ทูที่สารนี่แหละ
อ๋อศาลด้านหลังนะครับเด้อท่านผู้ชม
ครับ
หามีหกมีเก้า
มีหกมีเก้า
ศาลหน้าบ้านพ่อ
เพิ่นถ่ายไว้โทรศัพท์มันขึ้นสีแดงเลยบ่
ท้ายไว้อยู่ไหน เกิดสีแดงเลยเลยทุบมันสีแดงเลยเลยทุบมาแต่ผมมันเอากระดาษร่องไว้คนว่าเข้าไปจุดแล้วเอากระดาษไปร่องไว้เด้อหรือเอาผ้าก็ได้คันมันล่มลงไปปั๊บมันสิเป็นเลขระหว่างสั้นผมเลยเฮ็ดแบบเขาอ่ะนะ
ครับผม อืม อืม
เพราะว่าผมไปเมื่อนั้นผมสิไปเอาไปเรียนเลขสูตรอัน ลาวอ่ะนะ
ครับ
ผมอยากฮู้ลาวนะ
อืม ครับผม
ต่างประเทศนั่นนะ
ต่างประเทศเรา
ผมบ่แม่นหยังดอกผมอยากไปอยากฮู้นำลาว
ครับ
ครับ
ให้เราสอนให้ผมบางซี่ ถ่ายรูปหลานไว้นำมือนั่นหลานไปรับ
มีห้ามีหกมีเก้า
ครับหาไม่หก
ตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยบ่ครับ
แดงเลยแหละ
อืมสามตัวแดงจึ่งครึ่งตัวนี้
มัน กะอันคนสุรินทร์กับเบิ้งอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
มันนั่นกัดกับเบิ้งอยู่ได้นี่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 
เห็นบ่ เออนี่
โอ้
นี่นี่
มันชัดเลยถูกไหมเนาะชัดแห้ง
ชัดเจนเลยครับผม
นี่เลขตัวนี้แหละ
ครับ
เราก็เอามาจากตัวนี้ละบอกผมเขาเขียนให้เลย เลขลางได้แล้วอ่ะ
อืมนี่ท่านผู้ชมเห็นบ่
เป็นห้าเป็น เก้าเป็นหก
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหกนี่
แดงจึ่งครึ่งเป็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลย
ครับ
นี่แหละ
ตัวนี้เว้ย
เป็น FC สิจับเอาก็ได้เนาะ
เป็นห้าเป็นเก้าเป็นหก ครับ
596
บ่ให้จับบ่ให้ผมจับก็ได้หรือ FC จับเองก็ได้นี่
ครับ
อืม
แต่ต้องเป็นเลขลางได้เราบอกผมพ่อใหญ่เราบอกผมว่าเป็นเลขลางเลย
ต้องเป็นเลขล่างบ่
เป็นเลขลางเลยครับ
ถึงให้มาสามตัวก็สร้างแต่ว่าให้จับเป็นเลขล่างบ่ครับ
จะเป็นเลขลางหมด แต่เลขบนเราเขียนให้ผมแล้ว
อืม อ่ะมันหายไปละ
มันหาย
กดไมค์มาก่อนแล้วกดไมค์เดี๋ยวให้ FC เบิ่ง โอ้ในเลขธูปนี่มีอยู่สามตัวบ่ครับ
สามโตเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นให้จับเป็นเลขล่าง
จะเป็นเลขลางยังไง
อ๋อ
เป็นให้เบิ่งสู้มึงไง เบิ่งกล่องนี้ก็น้อยหนึ่งอันนี้ เป็นเงาเงาในจังหน่อยหนึ่งเนาะเป็นหาเป็นหาเป็นเก่าเป็นหกเดี๋ยวมากล่องนี่
ครับ เก้า
นี่ประมาณนี้แหละหา เป็นหาเป็นเก่าเป็นหก
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหก
เดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งก่อน
อืม
แดงจริงคือแล้วครับผม
นี่มันเป็นทูบเป็นย่างสำนีนะทูบ
เป็นห้าเป็นเก้าเป็นหกด้วยครับเด้อ
อืม
คล้ายๆทูบคล้ายๆกับทูบหอมละอัน FC
ครับ
แต่ว่ามันยาวนะมันเป็นกำไปเลยนะเป็นก้อนไปเลยนะมันไม่เก่าเก้าดอกนะ
ครับ ครับ
ห้าเป็นเก้าเป็นหก
ผมเลยว่า เราเอาไปลองเบิ่งก้อนเราว่า
อืม
แล้วเธอหลังกันมันคือเราจะเอามาให้
อืม
อืม
ค่อยมาเอา
เดี๋ยวสิให้
อ่ะ
อาจารย์ไพรินทร์เขียนให้เนาะ
ครับ
ครับ
เขียนเลขที่ว่าเลขความฝัน
ไปเบิ่งในฝัน
กับเลขธูป
ในฝันเป็นจังไดที่เพิ่นเขียนให้นะครับ
อืม เลขธูปกับเลขฝัน
กสิกัน FC ซื่อๆผมคือผมสิเฮ็ดคือพ่อใหญ่ว่าเนาะพ
ครับผม่เอาตามความฝันที่เพิ่นเขียนให้ในความฝัน
อใหญ่เขาเขียนให้แบบใดผมก็เอาแบบนั้นได้
ครับ
เขียนไอ้วันที่ด้านบนนำหน่อยเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว ตัวสามโตวเขายังซี่
ครับ สามตัว นี่คือเลขความฝันเนาะ
ครับ
เลขความฝันของอาจารย์ไพรินทร์คนฝันแม่น
จังซี่ล่ะ
ครับ
อืม
ผมสิวงกลมให้เลย
วงกลมให้เลย
ครับ
สองตัวก็คือ
ทำนี่แหละ
6 9กับ94
พอเขียนชื่อพอข้างล่างมันนำแหน่เอาไปเรียนนำมัน
ครับ
สิได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นี่ละ
ครับ
นี่แหละ
อ้าวแอนแอน
แอนเลยนี่
มาแล้วครับผม
ตัดเอาเด้อนี่
ครับ
มันมี
มาครับ
คันสิให้สามเฮ็ดเรียงแถวอยู่นี่สามตัวจอดจับตัดเอาก็ได้เด้อเฮ็ดตัวนี้
อืม อืม
นี่เด้อ
เดี๋ยวขอซูมให้ท่านผู้ชมจะซูมให้เบิ่ง
สี่เหลี่ยมลงสีเด้อ ให้ FC เขาเบิ่งเนาะ
ครับผม
ครับ
เขามันสิมันเลขมันสิเป็นจังซี่มันสิเป็นจังซี่ เป็นลักษณะแบบนี้
5 6 9
5 6 9มันเป็นลักษณะแบบนี้
พอบิดมาตรงๆหน่อย
มันจะเป็นลักษณะจับเอาเองได้นั่น
ครับ
อืม
แต่5 9 5 9เนี่ยผมไม่ได้ให้ได้ผมได้เขียนไว้เด้
อืม
อืม
ผมเอาแต่ตัวพ่อใหญ่เขาเขียนให้ผม
ครับผม
อืม
นี่ มันลักษณะแบบนี้
ลักษณะแบบนี้
ครับ
596
ครับ
แต่ว่า6994นี่คือ
เขาเขียนให้เลยพ่อใหญ่
เลขในความฝันที่เพิ่นเขียนให้แม่นบ่ครับ
เลขในคำฝัน ครับพ่อใหญ่บอกว่าเลขล่างมัน
อืม
อืม
อยู่แบบตัวนี้เด้อเราว่า
ครับ
ครับผมแต่ว่า
อัน 6 6 9กับ94เราว่าซั่น
ครับแต่ว่าเลข596นี่คือเลขธูปสีแดงที่แม่นบ่
ลงทูบสีแดง
แต่ว่าแล้ว917ล่ะคือจั่งใดครับพ่อ
ตัวนี้หลวงพ่อใหญ่เขาเขียนไว้เลขสามตัวอยู่นี่เด้อเราว่า
โอ้ในความฝันเลขสามตัวเพิ่นเขียนให้แสดงว่าเพิ่นเขียนให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ครับ ตอนที่วันพระเนาะ
ครับผม
เราว่าเลข6 9กับ94เนี่ยมันเป็นเลขล่างได้เราว่า
อืมเป็นเลขล่าง
แต่ตัวนี้กูสิเขียนให้เลขเทิงเด้อเราว่า
อืม
อืม
917นั่น ตัวนี้ซ้ำนี่ละเรา
ครับผม
คันเขาสิตัดเอาก็ตัดเอานะก็บ่ได้ว่าเรากัน
ครับผม คือในความฝันผมก็เขียนให้เป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดประจำวันที่1เมษายนกับเลขท้าย 2ตัว
ครับ ครับ
นะครับผมคือในความฝันผมก็เขียนให้เลย
ครับ
ส่วนสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่เป็นเลขธูป
ก็คือเลขธูป
ครับ
ครับผม
ที่พระอาจารย์ให้มาผมจุดนะ
อืม
มันมีหกมันมีหามันมีหกมันมีเก้านะ
ครับผม
นี่เป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
บ่แม่นว่าสิให้สามตัวมันออกจังซี่
อืม
FC เนี่ยเออเลยเด
<laughs> ครับผ้ม
อืม
อ่ะก็
นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ
เป็นแค่
อาจารย์ไพลินแล้วชอบตัวไหนเนาะชอบมาก
แนวทาง
เลขผมมักตัวนี้เลยเหรอเลขล่างนี่
มัก
มัก 6
นี่
69
9
สองตัว
กับ
เลยบ่ครับ
นี้
94
ครับ
6 9กับ 94
อ๋อครับครับ
กับตัวนี้สามตัวนี่
ครับ
917 นะครับเนาะ
ครับแต่โลกถูกยังไงก็คันผมซื้อผมก็ซื้อหมดนี่แหละ
อืม
มา
ผมก็จับเอาตัวนี้ 69 65 มันบอกแล้วตัวนี้ก็91
อืม อืม
17เลขบ้านเลขที่บ้านผมเป็นหยังผมถึงว่า917
ครับ
ครับ
มัน บ้านเลขที่ผม17พ่อใหญ่ก็เป็นพ่อใหญ่ก็คนเฒ่าก็เก้าก็ได้นี่
ครับ
อืมอืม
เราเฮ็ดให้ดีดีเลยนี่
อ๋อ ครับ
มันก็คือรถ26นั่น
ครับ
อืม
ตอนนั้นเขาซีอยู่เลยบาซักก็ซีอยู่เลยบาซีก็ซีอยู่เลยกันนั่น
ครับ อ่ะขอตัวเลขหน่อย
ครับ
อาจารย์ไพลิน เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้เนาะหน่อยหนึ่งเนาะก็คือ
ครับ
เลขของอาจารย์ไพลินให้ก็คือเลข ความฝัน
ครับ
ความฝัน คือ 69กับ
ครับ เอาซี
94ครับแล้วก็เลข3ตัวก็คือ 917ครับส่วนเลขธูปก็คือ
17 5
569
569
ครับเนาะ
ครับ
ประมาณนี้
มีสำเนียงกับบ่หลายกันสิซื้อเอาคันผมก็จะซื้อแตะกี้ผมว่าบ่หลายเด้สำเนียง
ครับ ต้องเป็นหมื่นกับอาจารย์ไพลินก็เคยซื้อแล้ว
โอ้ยผมใส่เลยเด้ผมผิดถูกบ่รู้เด้ผม
ว่า
ครับผม
ใส่เลยครับผม
อ๋อ ครับ
อ่ะนี่ก็คือ
ซื้อจนว่าย่านเจ้าของเดี๋ยวนี้
อ๋อ <laughs> อ่ะ
<laughs> ย่านเจ้าของ
ก็เป็น
คือว่าเป็นแนวทางเนาะ
แค่แนวทางนะครับผม
เนาะ เป็น
ครับ
FC ครับผม
แนวทางคัน
ให้
เข้า
บ่มัก
อาจารย์
ไม่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ
คันบ่มักก็ผ่านเนาะคัน
ครับ
ครับผม
มักก็จัดไปนี่ 69นี่เอาไปเฮ็ด
ครับครับ
ครับผม
หยัง
ครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์ไพลินหลายครับ
โตละ 500 โตละ500ซื้อไปเลยนี่
บ่
ครับผม
เลขล่างนั่น
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับผมงวด
เป็นแนวทาง
ครับผม
รัฐบาลไทยนะครับผม
ครับผม
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ
โอ้เขียนซื้อตัวละคือขี้ลายแต่เขียนซื้องามๆให้เขาแน่
งวดนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดเลข
เขียนซื้อให้เขียนซื้อ
ความฝัน อาจารย์
ครับขอบคุณ
ให้ครับ
ไพลิน
ครับขอบคุณครับอาจารย์ไพลินนะครับผม
ผม เอาซื้อเบิ้งบัดนี้ซื้อซ้ำนี้แหละ
ก็คือเลขตัวนี้แหละอ่ะ
ซื้อเอานี่เห็นไหม
ครับอาจารย์ประกาศดังๆให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่
ครับ ครับ
เลขฝันเมื่อวันพระนะพ่อใหญ่มาเขียนให้นี่
ครับ ครับ
69 กับ94ลางได้
ครับ ครับครับ
อืม
หรือว่า FC สิมักบนก็ได้ผมก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เขาให้พร้อมกับตัวนี้แล้วนี่ 917นี่เขาเขียนให้พร้อมกันกับตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวนี้เลขธูปเด้อ
เลขธูปเลข
ที่ธูปอะไรเอามาจากพระอาจารย์เขาให้ผมมาแล้วผมก็จุดพระอาจารย์ให้จุดก็จุด
เออ ครับ เป็นเลข
เป็นเลขออกมามันล่มใส่กระดาษไอ้ผ้าในกระดาษนะที่ห่อมา
ครับ
ธูปนั่นแหละ
ครับครับ
อืม
พอจุดทั้งเทิงอ่ะกระดาษห่อไว้เลยไอ้พระอาจารย์บอกว่าเอากระดาษห่อไว้นำเด้อแค่มันล่มลงไปมันจะเป็นเลข
อืม ครับ
ผมก็เห็นนำเขาอะล่ะ
อืม
อืม
เฮ็ดไปก็เอ้ามันก็เป็นอีหลียามผมจุดบ่เห็นเด้
อ่า
อืม
ยามเช้ามาพระอาจารย์ว่าไปเบิ่งยังเลขอะ
อืม
ยัง
มันไหลลงข้างในนี่เลย
นี่ตามในมัน
อ๋อ
นี่เส้นมันนี่เห็นบ่เส้นมันนี่
อ๋อถือว่าขึ้นแดงๆมันขึ้นจากบนนี้เลยบ่
นี่ จากนี้นี่เส้นมันเห็นบ่
เอาเส้นมันยังอยู่ตัวนี่
นี่เส้นมันยังอยู่แต่มันออกสีขาวหมดแล้วเห็นบ่
อ๋อเป็นสีขาว
แต่หมู่ตอน
แต่ตอนแรกๆมันเป็นสีแดง
เป็นสีแดงตอนเราเฮาจุดเห็นบ่ก้านมันนี่
อ๋อเลขขึ้นสีแดงขึ้นตรงนี้
มันล่มลงมานี่วะมันตกลงมามันเป็นจังซี่
เออ เป็นตัวเลขเลย
ผมไปเบิ่งอาจารย์ว่ามีเลขแดงหน่อยถ้าไปเบิ่งผมก็ทายจังซี่
ครับ
ขึ้นเก้าอี้ท้ายนั่น
อืม
นี่มัน
มันก็เลยเป็นสีแดงเลย
เป็นสีแดงนี่
โอ
เส้นมันยังเหลืออยู่นี่
้ครับ คือเลขตัวนี้เลย
นี่เลขตัวนี้ล่ะไหนใส่ละอยู่ใส่ละหนึ่งโอ้นี่
นี่
เป็นเลขตัวนี้นี่
เลขฮะ เป็นเลขห้า
นี่5กับ6กับ9นี่
อ๋อ
เป็นสีนี่แล้วพอดีผมมาฝันว่าวันพระเนี่ยผมสวดมนต์แล้วพระพ่อใหญ่คนก็มาย้ำให้ตัวนี้ก็เขียนให้ตัวนี้2ตัวนี่
ครับ ครับ
เลขลางเด้อเราว่า
อืม
เอาพ่อใหญ่เอาตัวนั้นเดียวนึกก็จับไปจากนี่แล้วไปคนว่า
โอ้
สั้นนะ
จับจากเลข
นี่ตัวนี้ล่ะนี่ตัวนี้ 69นี่
เลขตัวนี้เลย
แต่ตัวนี้เขาบ่เอาไปแล้วนะเขาเอาแต่ตัวนี้
ครับ โอ้
เอามาเปลี่ยนอีตัวนี้มาเป็นอีซีนี่
ครับ
นี่แหละนี่แหละ
คือเลขขึ้นจากสารนี่สีแดงเลย
นี่ เห็นบ่นี่
โอ้ใช่
เส้นมันนี่ ตัวนี้ผมก็บ่ได้ผมจุดแล้วผมวางทับลงซีนะ
อ๋อเออ
ทับลงในกระดาษ
มันก็ออก
พอมันล่มลงปั๊บผมก็จับตัวนี้ออก
อืม
ยามเช้าผมก็ถ่ายซีซะเลย
โมเป็นเลขสีแดง
ว่าพุ่นละเดินเพิ่นเดินธุดงค์มาแล้วเพิ่นละเขาพรรษาแล้วผมสิไปเอามาอีกทุกคน
อืม ครับ
ผมอยากได้
ครับ
แล้วผมจะไปเรียน เฮ็ดสูตร อันของประเทศลาวนำ
อืม
ผมอยากเก่งตัวนั้น
อยากเก่งตัวนี้
<laughs> อยากเก่งตัวนั้น
อ๋อ
มันออกง่ายมันซื้อง่ายนะ
ครับครับครับ
มันเฮ็ดง่าย
ครับ
ผมว่านะผมเบิ่งเฮ็ดเขาเฮ็ดแล้วนะ
อืม อืม
นี่แหละ ตัดเอา FC นี่
ครับ ให้ตัดเอา
ตัดเอาโลดนี่ ซื้อบนซื้อล่างก็ได้แล้วแต่เจ้าสิซื้อดอก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ